สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางดับหน่วยล่างนะครับผมนะเป็นสูตร ดับหน่วยล่างหรือว่าตัวเลขที่ไม่มานะครับสิบบนนะครับสิบบนนะครับ หน่วยล่างแล้วก็ห้าคงที่นะครับสิบบนสิบบนหน่วยล่างห้าคงที่นะครับสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดสถิติตั้งต้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับเหลือเก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่ สี่ดับมาที่หนึ่ง สี่ดับอยู่แล้วก็หนึ่งสิงหาสองดับมาที่หก สองดับอยู่สิบหกสิงหาเก้าดับมาที่แปด เก้าดับอยู่หนึ่งกันยาห้าดับมาที่สี่ ห้าดับอยู่สิบหกกันยาเก้าดับนะครับ มาที่เจ็ด เก้าดับอยู่แล้วก็หนึ่งตุลานะครับผมนะสี่ดับหลักหน่วยล่างนะครับสี่ไม่มาหลักหน่วยล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ